ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาทำงานอีกแล้วครับ ก็จะมาทำพญานาคเหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านครับ วันนี้ก็จะต่อ ต่อชั้นหลังครับ ต่อให้ถึงถึงหางครับ วันก่อนเราก็ทำท้องมาถึงขนาดนี้นะครับ ซึ่งก็ดำเนินงานได้วันละนิดวันละนิดครับ นี่ครับข้างบนครับข้างบนเราก็จะต่อให้ถึงหางครับ วันนี้ก็เหลือไม่มากครับ เหลือยาวประมาณนี้ครับ ถ้าว่าแล้วเราก็จะใส่ปูนนะครับ ที่จริงช่างเขาก็ทำขึ้นขึ้น ขึ้นรูปให้ก็เท่าแขนนะครับ เพราะว่ามันเล็กเกินนะครับ ต้องโบกปูนหนาเลยนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องลำบากนะครับ เพราะว่าตัวเท่าแขนนี่เราก็ต้องเหนื่อยในการที่จะใส่ปูนครับ หน้าผอมครับหน้าผอม บ่นไปก็ไร้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าเราก็จะต้องทำอยู่ดีครับ ก็ค่อยรีดๆค่อยๆใส่ครับ ปูนหนาเลยนะครับ ใส่ทีเดียวก็หนา เป็นปูนที่หนาครับ ดีแต่ว่ามันอยู่ข้างบนนะครับ มันก็เลยไม่ร่วงครับ นี่ครับ เวลาเราใส่เสร็จเรารีดเสร็จก็ ก็จะมีลักษณะที่สวยงามครับ ตอนนี้ก็เรียบเรียบขึ้นไป ไปหาหางครับ หาหาง แล้วจัดแต่งเขาครับ จัดแต่งเขาเพื่อเพื่อที่จะให้ดูดีครับ แต่เขาอยู่ข้างบนนะครับ เขาอยู่ข้างบนเราก็เอาแค่ ทำเป็นปีกครับ ตัวนี้ก็จะทำเป็นปีกตรงกลาง เราก็จะ เอาร่องออกครับ เอาร่องออกเพื่อที่ใส่เกล็ดครับ เกล็ดหลัง ซึ่งก็จะ ก็จะเป็นวันหลังครับในการที่จะใส่ แต่ว่าเราก็ต้องทำ ทำปีกก่อนนะครับ ปีกสันหลัง แล้วก็ท้องพญานาคเสร็จเราก็จะใส่เกล็ดนะครับ วันหนึ่งก็ได้งานไม่มากนะครับ มันก็มีการเมื่อยล้านะครับ แขนอาจจะเมื่อยไปบ้างนะครับ แต่ก็วันนี้ก็จะพยายามทำให้เสร็จข้างบนนี้ครับ ก็หาตำแหน่งนะครับ มันสูงครับ มันสูงอาจจะยืนยากลำบากในการที่จะหาตำแหน่งความโค้งครับ ความโค้งที่จะเข้ากับตัวเดิมนะครับ พยายามทำให้ กลมกลืนที่สุดนะครับ จะได้มองไม่เห็นว่าตรงไหนเป็นรอยต่อ ก็เป็นเรื่องลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันสูง ก็ไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใส่ทางนั่งร้านครับ เอาบันไดยืนมันก็เลย เป็นเรื่องที่โยกเยกนิดนึงครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำได้ ทำได้ขนาดขนาดนี้มันอยู่ข้างบนนะครับ ก็หาครับหาตำแหน่งที่ความโค้งให้เขา ครับก็ต้องยื่นไปทีละทีละนิดทีละหนึ่งนะครับ ก็ต้องเอาจากข้างบนก่อนนะครับลงไปหาตัวล่างเพราะว่ามันมันจะ มันยากนิดหนึ่งครับต้องต้องหาตำแหน่งที่ถูกต้องครับ ต้องหาหางครับหางที่เราตั้งไว้มันก็ต้องตรงกับ สันหลังครับวิ่งไปชนกันจะได้ชนกันถูกนะครับต้องหาจากหาง นะครับดึงเส้นนะครับดึงเส้นก็ทำให้โค้งเข้าที่เข้าทางครับ ก็ไม่ได้วัดนะครับไม่ได้วัดก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่มันจะ มันจะมาในลักษณะไหนเราก็ไปตามตามที่ ตามที่มีอยู่ครับ ก็ไม่ใหญ่นะครับช่วงหางเขาจะเล็กกว่าช่วงช่วงล่างครับตัวนี้ ถ้ายิ่งเล็กก็ยิ่งทำยากนะครับเพราะว่าการแบ่งแบ่ง แบ่งซ้ายแบ่งขวามันก็จะแบ่งลำบากนิดนึงครับเพราะมันเล็กถ้าใหญ่เราก็อาจจะ เผื่อกันบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเราอยู่ข้างบนก็ต้อง เพ่งด้วยสายตาครับ ครับนั่นโดยถึงข้างล่างเลยนะครับ เราตัดแต่งเสร็จแล้วนะครับเหลือที่จะเหลือที่จะเก็บลายครับ เหมือนเดิมครับใช้คัตเตอร์ในการที่จะทำอาจจะยืนลำบากมันก็จะ ดูไม่ผิวครับดูไม่ผิวมันก็จำเป็นที่จะต้องหาตำแหน่งในการยืนครับ วันนี้แดดร้อนครับต้องขออภัยทุกท่านนะครับบางทีภาพอาจจะมัวนะครับเนื่องจากว่าแสงครับมันเป็นการย้อนแสงมันก็เลยทำให้ภาพนี้ไม่ค่อยชัดครับ ก็ทนชมกันนะครับทุกท่านครับ ครับกับตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งนี้ก็จะเลื้อยขึ้นไปนะครับ สำหรับตัวเล็กตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะครับตัวสุดท้ายแล้วที่เราทำในตัวเล็กส่วนตัวใหญ่เราก็ยังไม่เริ่มเลยนะครับ อาจจะเป็นช่วงอาจจะเป็นอีกช่วงหนึ่งครับ ครับก็ตกแต่งไปนะครับตกแต่งไปก็อาจจะดูไม่ค่อยผิวเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยืนด้วยความยากลำบากครับ นี่ครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับหน้าฝนอาจจะถึงหนาวหรือยังก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าความเย็นจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากว่ามันก็ฝนก็คงจะน่าจะอยู่นะครับทุกท่านครับเพราะว่าช่วงนี้ ก็ยังไม่ออกพรรษานะครับคิดว่าฝนก็คง คงจะยังเหลือครับ แต่ข้าวก็เริ่มที่จะออกรวงแล้วครับ ความร้อนก็ยังมีนะครับวันนี้วันนี้วันนี้แสงแดดเยอะนะครับอาจภาพอาจจะมัวนะครับเพราะว่าเราถ่ายใน ที่ย้อนแสงครับนี่ครับเราก็ทำ ทำร่องได้สำเร็จนะครับเราก็จะดึงเส้นก่อนนะครับดึงเส้นให้มีเห็นแนวเห็นทางก่อนนะครับ ใช้แบบเดิมนะครับ แบบเดิมก็คือว่าเราก็ จะใช้คัตเตอร์ในการที่จะทำเส้นครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ที่จะชักลายชักร่องมากนะครับ เราแค่แค่ดึงให้เป็นแนวเป็นเส้นขึ้นมาก็ สมมติขึ้นมามันก็จะเป็น มันก็จะเป็นแนวทางครับ แนวทาง ก็คือเป็นแนวของการทำลายครับ ก็มีหลายแบบนะครับ หลายแบบที่จะต้องทำ แต่ถ้าว่าเราเอา วิจิตรจริงๆ มันก็ต้องต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มีมีหลายแบบ แต่แบบนี้ แบบนี้ก็ก็ถือว่า ก็ดูดีนะครับ เพราะว่ามันก็มีความเร็วด้วยครับ สำหรับการที่ทำแบบสบายๆครับ เอาแบบนี้ก็ดูดูเข้าท่าครับ ครับ ดึงเส้นดึงร่องกันไปนะครับ ดึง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 ด้วยคัตเตอร์ครับ ก็ตอนที่เสร็จมันก็คงทาสีก็จะเข้ากันนะครับ ช่วงนี้อยู่ข้างบนครับ ข้างบนก็จะมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าเราก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าที่ที่ร่องตรงกลางก็จะใส่เกล็ดนะครับ ใส่เกล็ดนะครับ อย่าเฟื้อลงไปข้างล่างนะครับ ค่อยๆไล่ไปครับ วันนี้ก็คงจะเสร็จนะครับ เพราะว่าเราใส่ปูนไปถึง ถึงหางแล้วครับ ครับนี่ครับ พอเสร็จมาก็ดูเข้าท่าอยู่นะครับ เราก็จะ จัดจัดนะครับ จัดรายละเอียดตัวที่มัน ไม่ค่อยจะดูดีก็เราก็จะขูดออกนะครับ ขูดขูดปูนก็ง่ายๆครับ ก็เอา เอาที่ขูด ดึงให้มันเป็นเส้นครับ เป็นเส้น ที่จริงก็ไม่ใช่งานยากแล้วก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับ แต่ว่าในการที่ทำให้พลิ้วหรือว่าโค้งก็ต้องเป็นโค้งครับ ส่วนลูกลูกที่เราใส่เราก็ชักร่องด้วยการขีดนะครับ ขีดเอา ครับเสร็จก็จะให้น้ำให้ท่าครับ ให้น้ำให้ท่าเพื่อที่ให้ปูนเขาเข้าที่เข้าทางนะครับ เวลาแห้งขึ้นมาก็จะ ก็จะไม่มีร่องนะครับ รอยฟองอากาศรอยอะไรก็จะหายครับ ก็ทำไปนะครับ ทำไปจนกว่าจะเสร็จเรื่อยๆครับ ไม่ได้รีบเร่งมากครับ เพราะว่าเราก็จะมีสิ่งอื่นสิ่ง ใดที่เราจะต้องทำ หลายทางนะครับ หลายทางมันก็ ไม่จำเป็นที่จะไปต้องไป ต้องไปรีบเร่งมากครับ ก็ชมกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกท่านครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ภาพอาจจะ ไม่ค่อยสวยครับ เพราะว่ามันย้อนแสงครับ ย้อนแสง นี่ครับ พอพอเสร็จแล้วเราก็จะทำตรงกลางให้เป็นร่องครับ เป็นร่อง ก็จะดึงค่าปูนใกล้ปูนปูนยังไม่แห้งนี่เราก็จะดึงได้ง่ายนะครับ ก็ดึงออกเลยนะครับ เป็นด้วยการชักดึงมา ตรงกลางก็จะใส่เกล็ดครับ เป็นสันหลังครับ สันหลังในวันหลังครับ ปูนแห้งถึงจะทำได้ครับ ถ้าไปทำตอนนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เวลาเจอน้ำเขาก็จะเปื่อยมาด้วยกันเลยครับ พรุ่งนี้ก็ทำได้แล้วนะครับ พรุ่งนี้ปูนก็แห้ง ครับ ดึงมาดึงมาให้ลึกหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเนื้อกาวเขาจะได้ เนื้อเกาเขาก็จะได้เข้าที่เข้าทางครับ ครับนี่ครับสำเร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้ถึงหางแล้วครับสำหรับสันหลัง ก็จัดความสะอาดให้เขาครับ ก็ดูดีพอประมาณนะครับทุกท่านครับ ครับกับการทำพญานาคในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ